ผีกระสือ กระสือเป็นผีประเภทหนึ่งที่อยู่คู่กับความเชื่อของชาวไทยมาแต่โบราณ ผีกระสือนั้นคือหญิงสาวที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำ แต่ได้ทำผิดข้อห้ามบางประการ ทำให้ถูกมนต์ดำย้อนกลับเข้าตัว จนกลายเป็นผีกระสือ แต่บางคนก็เชื่อว่า ผีกระสือนั้นเกิดจากคนที่ทำบาปหนักในชาติที่แล้ว เช่น ทำแท้ง หรือฆ่าคน เมื่อมาเกิดใหม่บาปกรรมนั้นก็ส่งผลให้เกิดเป็นภูตผีปีศาจ ต้องกินสิ่งสกปรก กินของดิบ และของเน่าเสียประทังความหิวโหย ส่วนใหญ่กระสือนั้นจะเป็นหญิงสาวอายุน้อย หน้าตาสะสวย ภายนอกดูเหมือนคนปกติที่มีผิวสีขาวซีด ริมฝีปากสีแดงจัด มีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ชอบกินของดิบๆ คาวๆ หรือเลือดสดๆ ชอบอยู่ในบ้านมืดๆคนเดียว ไม่ชอบออกจากบ้านยามกลางวัน บางครั้งก็ถึงกับไม่ชอบแสงสว่าง ไม่ชอบแสงอาทิตย์เลยก็มี แต่บางคนก็พบกระสือที่เป็นหญิงชราอายุมากได้เช่นกัน มีเรื่องที่น่าแปลกใจว่าในบริเวณที่พบผีกระสือนั้น ก็มักจะพบกับผีกระหัง ซึ่งมีแต่เพศผู้ด้วย ทำให้ผู้คนเชื่อว่าผีกระสือและผีกระหังเป็นผัวเมียกัน กระสือจะถอดหัวออกจากร่างในตอนกลางคืน โดยมีอวัยวะภายใน เช่น ตับ ไต ลำไส้ หลุดออกมาด้วย จากนั้นก็จะลอยหาของโสโครก หรือของสดคาว เมื่อกินแล้วจึงจะกลับเข้าร่างก่อนอาทิตย์ขึ้น ในยามที่ถอดร่างลอยไปบนท้องฟ้า ร่างของกระสือจะเรือนแสง ทำให้มองเห็นเป็นลูกไฟสีแดง หรือสีเขียวลอยอยู่บนท้องฟ้า พื้นที่ที่มีข่าวว่าผีกระสือออกอาละวาด มักจะมีสัตว์เลี้ยง เช่น หมู ไก่ วัว ควาย สัตว์เหล่านี้จะตายอย่างปริศนา บ้างก็ถูกดูดเลือดจนแห้ง บ้างก็ถูกกินอวัยวะภายในทั้งหมด ว่ากันว่าถ้าบ้านใครเพิ่งคลอดลูก หรือมีสัตว์เกิดใหม่ จะต้องรีบล้างกลิ่นคาวเลือด และทำความสะอาดก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะเชื่อว่ากลิ่นสดคาวของเลือดนั้น จะชักนำผีกระสือมากินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูก หรือของทารกที่เพิ่งคลอดได้ ชาวบ้านสมัยก่อนจึงมักจะปลูกต้นไม้ที่มีหนามแหลมไว้ริมรั้ว หรือนำหนามไปพันไว้กับร่อง หรือรูต่างๆ เช่น ร่องใต้ถุนบ้านที่มีรู เพราะเชื่อกันว่ากระสือกลัวหนามเกี่ยวไส้ เมื่อทำเช่นนี้แล้ว มันก็จะกลัวไม่กล้าเข้าบ้านหลังนั้น เมื่อกระสือหมดอายุขัย หากไม่ได้ส่งต่อความเป็นกระสือให้กับคนอื่น พวกมันจะไม่สามารถตายได้ และจะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จนกว่าจะคายน้ำลายส่งต่อให้ผู้อื่น เพื่อเป็นกระสือตัวต่อไป แล้วจึงจะตายได้อย่างสงบ เชื่อว่านี่เป็นคำสาปอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เผ่าพันธุ์กระสือคงอยู่ต่อไป ส่วนผู้ที่กลายเป็นกระสือ ก็จะต้องเป็นไปเช่นนั้นตลอดชีวิต ไม่มีทางหาย มีเพียงการกำจัดผีกระสือตัวปัจจุบันเท่านั้น ที่จะทำให้ชุมชนสงบสุข และเป็นการกำจัดกระสืออย่างแท้จริง นุกเกคุบิ ผีคอขาด กระสือ ศีรษะลอยได้ นุกเกคุบิ เป็นผีที่ดูเหมือนมนุษย์ธรรมดาในตอนกลางวัน ทว่าในยามกลางคืน พวกมันจะถอดหัวออกจากคอ และบินไปในอากาศเพื่อหาเหยื่อ เรียกได้ว่าคล้ายคลึงกับตำนานกระสือบ้านเราเลยก็ว่าได้ บางตำนานก็บอกว่านุเกคุบิสามารถถอดหัวออกจากคอได้อย่างสมบูรณ์ แต่บางตำนานก็บอกว่าเมื่อถอดหัวออกจากคอแล้ว จะเห็นเหมือนมีเชือกบางๆ ที่เชื่อมต่อระหว่างหัวและคอ เพียงแต่มนุษย์ธรรมดาจะมองไม่เห็น นุเกคุบิสามารถออกหาเหยื่อได้ไกลหลายกิโลเมตร แต่ก็จะไม่ไปไกลเกินกว่าความจำเป็น เพราะพวกมันจะต้องรีบบินกลับมาเข้าร่างก่อนพระอาทิตย์ขึ้น พวกมันชอบกินเลือดสดๆ เหมือนแวมไพร์ และก็ชอบกินเนื้อสดๆด้วย พวกมันจะโจมตีโดยการกรีดร้องเสียงดังให้เหยื่อตกใจจนเป็นลม แล้วค่อยเข้าไปกระชากเนื้อให้หลุดด้วยเขี้ยวที่คมเป็นพิเศษ จากนั้นมันก็จะดูดเลือดเหยื่อจนแห้งก่อนที่จะกินซากศพที่เหลือ ว่ากันว่านุเกคุบิเกิดจากคำสาปที่ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูก และถ่ายทอดกันเฉพาะในเพศหญิงเท่านั้น ส่วนใหญ่ผู้ที่จะแสดงอาการว่าเป็นนุเกคุบิมักเป็นหญิงสาวที่โตเต็มวัย คนโบราณมองว่านุเกคุบินั้นเกิดจากการทำกรรมหนัก ทำให้หญิงสาวที่กลายเป็นนุเกคุบิต้องทุกข์ทรมาน บ้างก็ถูกขายให้กับคณะละครสัตว์ หรือบังคับให้ฆ่าตัวตาย เพื่อไม่ให้ครอบครัวเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ก็มีบางรายที่ฆ่าตัวตายเสียเอง เพราะทนไม่ได้กับการกลายเป็นนุเกคุบิ ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดในสายตาคนรอบข้าง หากต้องการรู้ว่าใครเป็นนุเกคุบิ ให้มองที่บริเวณต้นคอ เพราะต้นคอของนุเกคุบิจะมีรอยขีดยาวๆ สองสาม รอยเหมือนปาน ซึ่งเกิดจากการหมุนถอดหัวออกจากคอบ่อยๆ หรือการที่คอไม่สามารถผสานเข้ากับร่างได้อย่างสมบูรณ์ เหมือนแต่ก่อนนั่นเอง เมื่อเป็นนูเกคุบิแล้วก็จะไม่มีวันรักษาได้ ทำได้เพียงกำจัดทิ้งเท่านั้น จุดอ่อนของนูเกคุบิคือแสงอาทิตย์ หากจับได้ว่าหญิงคนใดเป็นนูเกคุบิ ให้นำร่างนูเกคุบิที่ถอดหัวแล้วไปไว้ที่อื่น เมื่อมันบินกลับมาหลังจากที่ล่าเหยื่อและหาร่างไม่เจอ จะไม่สามารถกลับเข้าร่างได้เลย เมื่อหัวของนูเกคุบิโดนแสงอาทิตย์ ก็จะถูกแผดเผาจนตาย
กระสือกระสือ กระสือกระสือ กระสือกระสือมีหัวกับไส้ กระสือกระสือ กระสือกระสือ กระสือกระสือมีหัวกับไส้ กระสือถอดตัวเอาไว้ กระสือถอดตัวทิ้งไว้ หายมา ลอยมาและลอยไป อิทธิฤทธิ์แค่วคล่องว่องไว ฤทธิเดชน่ากลัวจับใจ ลอยมา ลอยไปทุกค่ำคืน กระสือ กลางวันเป็นหญิง ตกค่ำคอยหาไส้กิน เฝ้ารอ ตะวันตกดิน มีแสงดวงไฟ เลือนเลือน ระวังกันไว้ฉันคือกระสือ ระวังกันไว้ ฉันคือกระสือ หายมา ลอยมาและลอยไป อิทธิฤทธิ์แค่วคล่องว่องไว ฤทธิเดชน่ากลัวจับใจ ลอยมา ลอยไปทุกค่ำคืน กระสือ กลางวันเป็นหญิง ตกค่ำคอยหาไส้กิน เฝ้ารอ ตะวันตกดิน มีแสงดวงไฟ เลือนเลือน ระวังกันไว้ฉันคือกระสือ